สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลาวอีกสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับผม วันนี้เรามาพูดถึง ข่าวข่าวของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงอีหลาวอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเฮาครับ ตอนนี้น้องเป็นมืออาชีพเป็นมืออาชีพคือหลายๆเป็นมืออาชีพในเรื่องใด เดี๋ยวเฮาคอยไปคุยกันครับก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดช่องในการทำคอนเทนต์ทำแบบ เอาเรื่องเล่าก็ สิ่งดีๆของอีหลาอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องของศิลปินหมอลำ มาฝากพี่น้องครับว่า ความเคลื่อนไหวต่างๆไปไหนหลังจากการ เมื่อวานครับเมื่อวานวันที่ยี่สิบที่น้องได้เข้ามาแสดงอยู่กรุงเทพแล้วก็ เป็นการเข้าไป casting อยู่ หนังไคออกครับเป็น casting ที่ไป casting ร่วมกันดารานักแสดงที่เพิ่นไปร่วมกันแล้วก็มีสื่อ ก็มีสื่อหลายๆช่องเข้าไปถามเพิ่นนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องเล่านี่ เฮาพูดถึงการแสดงอยู่ชลบุรีครับกะอันใหญ่คือเก่าอีหล่าเฮากับบ่เฮ็ดให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวังพี่น้องก็คือการแสดงของ อุ๋งอิ๋งก็ได้มาตรฐานคือเก่า คนกะ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามคือเก่าพี่น้องการแสดงต่างๆสคริปต์ต่างๆน้องก็เฮ็ดออกมา มาตรฐาน ดีคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดว่าท่านไปเขาไปฟังเขาไปเบิ่งก็ เขาไปคอยติดตามแต่สำหรับ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดที่อ่าบ้านนอกอัดคลิปก็อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็ อยู่ สมุทรปราการครับไผใกล้เท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น ป่านนี้ครับมาพูดถึงเรื่องเล่าการที่ว่าอีหล่าเป็นอย่างคือว่าเป็นมืออาชีพขึ้น ก็คือเรื่องเล่าการ น้องให้สัมภาษณ์สื่อครับน้องให้สัมภาษณ์สื่อ ต่างๆที่เขามาสัมภาษณ์น้องเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่เป็นดราม่าเรื่องบูลลี่เรื่องต่างๆเรื่อง ที่ หลายๆเรื่องที่นักข่าวมาถามน้องก็ตอบออกมาแบบ บ่อยไปไปให้ไปเครื่องกับผู้ใดน้องออกมาแบบสุดยอดครับแบบเป็นมืออาชีพแบบเป็นผู้ใหญ่ น้องตอบสื่อออกมาแบบเป็นผู้ใหญ่เลย น้องก็ สื่อยิ่งคำถามไปว่าเรื่องบูลลี่มือบูลลี่อย่างน้องก็ตอบออกมาแบบ บ่ได้ไปใส่ใจจังไดก็คือ ก็แค่เข้าใจว่าไอ้ เป็นอย่างขึ้นมาว่าน้องจังซี่นะน้องก็บ่ได้ไปโกรธไปเกลียดผู้ใดดอกเป็นอย่างขึ้นมาว่า น้องก็อยู่ซื่อว่าซั่น แต่ว่าน้องก็ตอบออกมาแบบบ่ได้ไปโทษผู้นั้นไปโทษผู้นี้หรือไปเกลียดชังผู้ใดนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่เคยโทษผู้อื่นอุ๋งอิ๋งก็คือแบบ น้องยัง รักษาน้ำใจเพื่อนร่วมวงรักษาภาพร่วมโดย โดยดีไว้แล้วก็ เฮ็ดจังไดที่มันอ่าปังไปไหนเฮ็ดจังไดที่ว่า คนอยู่เป่าออกไปนี่มันอาจจะกระทบหลายคนน้องเลยเลือกที่จะบ่เว้าเลือกที่จะแบบ อยู่แบบเงียบเรื่องผ่านไปก็ปล่อยให้ผ่านไป เรื่องผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปเฮาน้องก็บ่ได้ไปสนใจกับเรื่องดราม่าน้องว่าซั่น นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเป็นมืออาชีพ น้องเป็นมืออาชีพขึ้นอีหลีแล้วก็ การแสดงต่างๆน้องก็ยังเป็นมืออาชีพอยู่ตลอดเวลาอุ๋งอิ๋งพัฒนาขึ้นหลายตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ มามาปีนี้พี่น้องน้อง ทั้งการแสดงทั้งการตอบให้สัมภาษณ์สื่อ นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ถึง ฮักถึงบ่ยอมไปไสไปจากน้องก็เพราะน้องนี่แหละครับน้องเป็นอุ๋งอิ๋งที่มาจากมือนั้น จนมาฮอดมือนี้ มีบ้านหลังใหญ่น้องก็เป็นอุ๋งอิ๋งคือเก่าน้องก็บ่เคยว่าน้องจะ ยกตัว เหนือผู้อื่น น้องก็ว่า น้องก็บ่กล้ายก ตัวเด่นกว่าผู้อื่น อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งที่มาจาก คอกงัวที่มาจากตลาดนัด น้องว่าแนวนี้อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งเป็นคือเก่าพี่น้องนั่นแหละ เอฟ ซี กับผู้ใดคือบ่บ่ บ่เคยไปสัมผัสน้องบ่เคยไปติดตามน้องบ่เคย เข้ามาหาน้อง ผู้ใดบ่เคยไปก็เข้าไปสัมผัสน้องเข้าไปใกล้น้องน้องอารับแขน เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดอยากสมัครเป็น เอฟ ซี ก็ ฝากไปเพิ่นพี่น้องเด้อ เขาจะได้มาเป็น เอฟ ซี ในกันครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้า พอกันมาอย่าลืมครับส่องมาลองซ่อนอาจสาวมวนอาจสาวข่าวบ่ บ่บ่คือส่องอื่นเพิ่นกะเป็นกำลังใจนะครับว่า จะพยายามปรับปรุงจะพยายามหาข้อมูลแบบแน่นๆมาให้พี่น้องแต่ เอฟ ซี ก็อยากเสนอเรื่องเล่าดีของอีหลาอิงอยากเสนอเรื่องเล่าดีๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับ คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับพี่น้องสวัสดีครับ